คุณโรจน์
สวัสดี
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
โลด
ะ
ะ คุณแอมคุณมะปรางค่ะ
มะปางค่ะ
คุณมะปราง
Good morning ครับคุณโลด
Good morning ค่ะเป็นไงคะ
<laughs> เชิญครับ
เป็นไงคะมาถึงอุดร
สบายดีนะครับ
เป็นยังไงบ้าง
สบายดี
สบายดี
อุดรสวยมาก
อากาศดี
สวยไหม
ค่ะแล้ว
ใช่
อากาศดีไหม
ก็เหมือนกรุงเทพทุกสิ่งอย่างเลย
ใช่ จะบอกว่าไม่เคยมาอุดรเลยนะ
ค่ะ
พอมาแล้วประทับใจยิ่งเดินเข้าโรงแรมมาแล้วเจอคุณโลดยิ่งประทับใจใหญ่
ขอบ
เอ้
เลย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยใช่แล้ว
ชาวอุดรก็ยินดีต้อนรับนะคะ
<laughs> ครับ
จุดเด็ดของโรงแรมนี้มีอะไรบ้างอะคะเพราะว่า
เออใช่
ค่ะ
โรงแรมที่อุดรมันก็เยอะแยะมากมาย
เยอะจริง
ค่ะ อย่างนี้ค่ะคุณมะปรางค่ะ
อืม
ครับ
ของโรงแรมเนี้ยยังมีห้องประชุมสัมมนา
ครับ
สามารถรองรับลูกค้าที่ประชุมได้ตั้งแต่ สิบ ท่านถึง สามร้อย ท่านเลย
สิบท่านถึงสามร้อย
ใช่รวมถึงของโรงแรมมีสกูบ้า
สกูบ้า
ว้าวเลิศ
ค่ะค่ะ
ที่เดียวในอุดรเลยหรือเปล่าคะ
ของโรงแรม ถือว่าเป็นที่เดียวในอุดรเลยค่ะที่มีสกูบ้าสอนดำน้ำ
เลิศนะอ่าถ้าถ้า นอกจากสกูบ้าแล้วก็มี
สอนขี่ม้า
ขี่ม้า มีขี่ม้ากลางอุดรนะจ๊ะ
ค่ะ
จ้างั้นเราไปสำรวจห้องกันดีกว่าค่ะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ ยินดีค่ะ
ฮัลโหลสบายไหมคะเมื่อคืนนี้
มากมายโรงแรมสวยแล้วก็นอนสบายมากพี่แอม
เลิศอ่ะนี่มาอุดรทั้งทีนะ
อืม จ้ะ
มะปางจะพาพี่ไปเที่ยวไหนบ้างเอ่ย
อุดรนะก็ต้องมาเที่ยวเลยบ้านเชียงเมืองมรดกโลกพี่แอม
อืม นี่เหรอพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชีย
ถูกต้องเพราะว่าบ้านเชียงนะเขามีอะไรเด็ดๆให้เราต้องค้นหาเยอะแยะมากมายพี่แอม
ง ปะ เออถ้ามรดกโลกต้องยกให้พี่ช่วยดูหน้าด้วย
ใช่ ใช่พี่แอม
<laughs> ว่า
มะปางอ่ะนัดไว้หลายที่เลยนัดไว้หลายคนนะเขาคงรอแล้วแหละ
อือหือ อืม เหรอ
ไปกันเลยไหม
ปะปะปะ
แน่นหลายโค้งเลยอะ
ถ้างั้นมาปางไปนี่นะพี่จะไปนี่
ไปทำไมล่ะเทศบาลมาพิพิธภัณฑ์ก่อน
<laughs>
ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม
เย้
เมืองมรดกโลกบ้านเชียงค่ะ แล้วนี่คือคุณตู่ค่ะ สวัสดีค่
พี่ตู่สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับพี่ตู่เป็นพันธลักษณ์ของที่นี่
ค่ะ
ใช่แล
ใช่
จะพาเราไปเที่ยวชมข้างในด้วย
้ว ใช่แล้วแต่ก่อนอื่นเลยปังอยากทราบว่าทำไมบ้านเชียงถึงได้เป็นมรดกโลกคะ
อ่า
ต่อตรงนี้ต้องไม่เห็นภาพแน่เลย
อือหือ
เดี๋ยวพาไป
อ่ะ
อืม
ดูข้างในดีกว่าค่ะ จะได้เห็นว่าทำไมถึงยิ่งใหญ่ได้รับการขึ้นทะเบียน
ก็คือคำ คำตอบอยู่ข้างในหมดแล้ว
ใช่
แล้วมายืนตรงนี้ทำไมให้ร้อนเนี่ยฮะไปข้างในสิ
อ๋อ โอเค ข้างในเลยดีกว่าค่ะตามมาเลย
ไปค่ะ
อืม
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยอายุกว่า
อ๋อ
ห้าพันหกร้อย ปี แต่ว่ายังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ห้าร้อย
เออแปลกว่าทำไม
ใช่ใช่ใช่
เปอร์เซ็นต์
เขาไม่ย่อยสลายเนาะ
ใช่ไหมคะ คือการการที่โบราณวัตถุมันอยู่ในดินเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ความชื้นก็จะโดนรักษาไว้ด้วยตัวของดินเองแต่พอเราเปิดปุ๊บ
อ๋อ
ค่ะ
มันก็จะแตกนะ
ความชื้นใช่ มันก็จะแตกก็จะค่อยๆเสื่อมสลายไป
ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่อย่างหม้อใบนั้นนะพี่แอม
ยังสมบูรณ์มาก
ใช่ไม่ไม่
ลายยังเป๊ะอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
แตกเลย
เออ
คุณตู่ค่ะ
ทุกใบไม่เหมือนกัน
ว่าบางอยากทราบว่าบ้านเชียงอะค่ะ
อืม
มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างอะคะ
เออใช่
ใช่ ตั้งแต่พบใช่ไหมคะ
ใช่
ก็คือ เขาอยู่กันอย่างนี้มาแล้วเมื่อ ห้าพัน ปี
ค่ะ
คนที่บ้านเชียงเองเนี่ย เมื่อกี้สงสัยใช่ไหมว่าทำไมได้มรดกโลก
ใช
ใช่
่
ใช่อันนี้เป็นคำถามเดียวกัน
ใช่
ก็คือคนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ เมื่อก่อนเนี่ยเราอยู่ตามเพิงผา
อ่าฮะ
แ
อ่าฮะ
ค่ะ
ต่คนที่บ้านเชียงเขาเป็นคนกลุ่มแรก ซึ่งเป็นตัวแทนของของเอ่ออารยธรรมที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
อือฮึ
ก็คือ เขารู้จักที่จะ
อือฮึ
อพยพลงมาแล้วก็ตั้งชุมชนเป็นชุมชนเกษตรกรรม
อือฮึ
รู้จักที่จะ
อืม
อืม
ปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์มีประเพณีการฝังศพของตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราเชื่อว่าเราเอาวิธีการปลูกข้าวมาจากตะวันออกกลาง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะแล้วก็จีน แต่พอมา
ค่ะ
วิเคราะห์จริงๆแล้วเนี่ยบ้านเชียงเริ่มต้นที่จะปลูกข้าวด้วยตัวของเราเอง เราเป็นสังคมเกษตรกรรมด้วยบรรพบุรุษของเราเองค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้แอมเริ่มสงสัยแล้วว่า
อืม
ใครเป็นคนพบเนี่ยอยู่ดีๆแบบพื้นดินมีตั้งเป็นไม่รู้กี่ร้อยตารางอย่างเงี้ยใครเป็นคนพบเจอคนแรกเลยอะครับ
อืมอืม ค่ะ
คนบ้านเชียงในปัจจุบันเขาก็พบเจอเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีความสำคัญอะไรต่อเขามากมาย
อ่าฮะ
อืม
จนเมื่อวันหนึ่งสตีเฟนบียังซึ่งเป็นบุตรเอกอัครราชทูตจากอเมริกา
ครับ
ค่ะ
มาเก็บข้อมูลของคนพวนที่บ้านเชียง
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไปเดินเหนื่อยอยู่
อ่า
ร้อนแดดอีสานใช่ไหมคะ
ฮะฮะฮะ
ค่ะ
สะดุดล้มลงไปไปเจอเศษหม้อเขียนลายสีแดงที่พื้นเขาก็
ครับ อือฮึ
อืม
เลยเก็บขึ้นมาอ้าว
บนผิวดินก่อนใช่ไหม่อ่าฮะ
ใช
อืม
แบบนี้ไม่ใช่คนของคนปัจจุบันแน่เลย
ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยเอาไปให้กับอธิบดีกรมศิลปากรดูค่ะ
ค่ะ
จนเกิดเป็นที่มาของการศึกษาอารยธรรมบ้านเชียง เพราะว่าเมื่อเอาไปวิเคราะห์แล้วเนี่ย
ครับ
เศษหม้อชิ้นเล็กๆที่สะดุดล้มเจอไปเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อายุกว่า ห้าพันหกร้อย ปี ซึ่งเป็
โ
โอ้
นไปได้ยังไงที่พื้นดินอีสานแห่งนี้จะมีอารยธรรมเก่าแก่ขนาดนั้น
ห
คุณตู่คะว่าปางขับรถมานะคะว่าปางสังเกตเห็น
อืม
พื้นที่ของบ้านเชียงอะค่ะมันจะแบบว่าสูงต่ำไม่เท่ากันคือมันจะมีระดับแบบ
อือฮึ เป็นเนินมั่งเป็นต่ำมั่ง
อ๋อเป็นเนินมั่งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทำไม
เขาห้ามขับรถเร็วเหรอ
ถ้าสูงก็สูง
ใช่คือสูงก็สูงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามขับรถเร็วใช่ไหมเขาเลยทำให้ไม่เท่ากันเนี่ย
ใช่
ช่างสังเกตแบบนี้เป็นนักโบราณคดีได้เลย
เออ
ทำไมอะคะมันทำเพราะอะไรเพราะอะไร
<laughs> เพราะว่า ใช่เพราะว่านอกจากที่ที่เราเห็นนะเมื่อกี้บอกไปแล้ว
ค่ะ
อ่า
แปดเมตรก็ยังทับถมกันเลยมัน
ค่ะ
อ่า
เป็นการพอกพูนขึ้นมาของดินที่เขาฝังศพ
อ๋อ
และ
อืม
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งการที่เลือกพื้นที่เนินสูง
ครับ
ค่ะ
นะคะของคนในสมัยอดีตมัน
ค่ะ
ครับ
เป็นปัจจัยของการตั้งถิ่นฐานห่างออกไปแค่ไม่กี่เมตรตรงเนี้ยเป็นห้วยแล้วนะคะ
ค่ะ เป็น
เป็น
อือฮึ
ห้วยเป็นลำน้ำ
ลำน้ำ แล้วเราลองคิดดูว่าถ้าเป็นเนินสูงน้ำท่วมไม่ถึงแต่ว่าอยู่
ครับ ครับ
อ๋อ
ใกล้แหล่งน้ำที่มี น้ำให้เราใช้ประโยชน์ได้ตลอดทั้งปีถัดออกไปเป็นที่ราบทำการเกษตรกรรมได้
อืม
อืม
เหมาะไหมคะ
เหมาะมาก
อยู่อาศัยเนาะ
อือฮึ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เขาฉลาดมากเลย
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ใช่ใช่พวกเขาฉลาดมากเนาะ
คนที่เราเห็นอยู่ที่บ้านเชียงไม่ใช่คนกลุ่มเดียวกับที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ
อ่า อ่า อ่า
อ๋อใช่มันเป็นคำถามที่ปังอยากถามว่าคือคนที่อยู่ปัจจุบันเนี้ย
แต่ว่า
เออ
คือสืบทอดจากบรรพบุรุษของเขาหรือเปล่า
หรือเปล่าใช่ไหมคะ
อืม
ใช่
คนที่เห็นปัจจุบันเขามีเชื้อสายแล้วก็มีประวัติความเป็นมาของเขานะคะเป็นชาวพวนที่อพยพมาจากเชียงขวางเมื่อสองร้อยปีที่แล้วนี่เองแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อ่า
แม้จะเป็นคนละกลุ่มชนกัน
ค่ะ
ครับ
แต่เขาก็เป็นคนที่มีส่วนสำคัญในการอนุรักษ์โบราณวัตถุ
ค่ะ
อ๋อขนลุกอ่ะ
และศิลปะวัฒนธรรมของเราไว้ให้คงอยู่ให้คนไทยให้คนทั่วโลก
อืม
เขาไม่ได้กลับมามือเปล่า
อืม
ได้พบ
ใช่
ใช่
เขากลับมาพร้อม
หอม หม้อ
หม้อ
<laughs>
คุณผู้ชมคะอยากรู้ว่า คนบ้านเชียงยุคนี้เขากลับมาพร้อมหม้อยังไง ติดตามนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาไปนี่
Thank you นะ รักนะ
ขอบคุณพี่ตู่นะคะสวัสดี
อ่า
ขอบคุณครับ ไป
ป่ะ
ขอขอบคุณ โรงแรมประจักษ์ตราดีไซน์โฮเทล อุดรธานี
นี่ไงพี่ตู่ให้เราเดินมาตรงนี้
ใช่แล้วบอกพี่ตู่บอกว่าพอมาถึงผลิตภัณฑ์ที่แม่บ้านบ้านเชียงเขาปั้นขายกันเนี่ยแล้วเดินไปอีกนิดนึงจะถึงศูนย์ปั้นหม้อแล้วที่จะสอนเราปั้นหม้อ
เอ อ พี่พร้อมแล้วมือไม้สะอาดพร้อมปั้นละ
อืมขอเพลงดิขอเพลงหน่อย
เพลงปั้นหม้อเหรอ
ใช่
อืมพี่มีอยู่เพลงหนึ่งปั้นหม้ออ๋อปั้นหม้อปั้นหม้อปั้นหม้อ ปั้นหม้อปั้นหม้อเออ
ไปเถอะไปเขารอละ แคนเขาร้องอย่างนี้เหรอ
ใช่แคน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 
เหรอ พี่แอมถึงแล้วจุดปั้นหม้อของบ้านเชียง
เออ ใช่พี่อยากจะรู้ว่าหม้อที่เนี่ยมีอะไรบ้างด้วยจะได้ปั้นกัน
พี่พงษ์ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่พงศ์สวัสดีครับ
ครับ
พี่พงษ์
ขออนุญาตนะครับพี่พงศ์
ครับ
พี่พงษ์จะเป็นคนสอนเราปั้นหม้อวันนี้อ่ามะปรางจะให้พี่แอมเป็นตัวแทนไฮโซเซาะกราวนะคะในการปั้น
บีบคอเลย
นี่เรา
หม้อบ้านเชียง
ได้ เดี๋ยวพี่จะปั้นให้เป็นอย่างนี้เลยมะปราง
โอเค
บีบคอเลยใช่ไหมพี่
ครับบีบ
บีบคอ
มา
ไม่ใช่
อ๋อ
นี่
โอเคเราต้องชุ่มน้ำตลอดเวลานะครับ
ครับ
ความหวังของไฮโซเซาะกราวอยู่ที่พี่แอมนะคะ
จุ่มน้ำ
อย่าพูดอย่างนี้สิคะ
เราเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกลางดีกว่า
พี่แอมทำได้
นิ้วกลาง
ครับเดี๋ยวกลาง
ค่อยๆบีบเขา
เดี๋ยวโปยก
โอ๊ยตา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 ยโอ๊ยตายตาย
เดี๋ยวโปยก
ก็ยก
ท่านผู้ชมค่ะ
อ่า
อ้าวว่าไม่ได้
ยกขึ้นเรื่อย
อ่
ๆไม่
ไอ้ยา
า
บีบบีบบีบเข้าแล้วก็ยกขึ้นเรื่อยๆ
บีบบีบอ๋อบีบแล้วก็ยกขึ้น
บีบค่ะเรายก
ครับ
อ่าได้ละ
ขึ้น เห็นไหมเฮ้ยมันเริ่มเป็นคอแบบนี้แล้วว่า
บีบ
บีบเข้าอีก
ยก
บีบแล้วยกเออสวยสวย
บีบเข้าอีกให้คอมันเล็กกว่านั้นอีกน้อยบีบ
บีบยกบีบยก
ไม่ใช่
ยกอ๋อไม่ใช่
บีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออ
แล้วค่อยๆยกนะครับ
เออได้แล้วได้แล้ว
ท่าดาแดแด ท่าดาแดแดแดท่าดาแดนี่หม้อบ้านเชียงของแอมที่ทำมา สวยงามไม่มีใครเกินมะปาง
ชี
คิดว่าจะแน่กว่าพี่เหรอ
ลุกลุกขอขอเลย
ฮะ คิดว่าจะแน่กว่าฮะ
ขอขอเลย
คิดว่าจะแน่กว่า หม้อลวงอ่ะ
โอ๊ยงั้นไม่ต้องปั้นแล้วล่ะนะชัวร์
อ่ะไหนแกลองสิ
นี่คือก้อนที่สองของมะปรางนะคะมันต้องสำเร็จ
มะปางสู้สู้เฮ้อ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 
เริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้ว มันเป็นจินตนาการของฉันเอง
แหมตอนแรกบอกจะปั้นหม้อได้แต่พอปั้นไม่สำเร็จบอกจินตนาการ
เอา
เสร็จแล้วสำหรับฝีมือสองคน ที่เรามา battle กัน
โอ้ยประคบประหงมยิ่งกว่าลูกอีก
อ่ะมาปานมาปางโชว์ผลงาน
นี่คือหม้อบ้านเชียงฝีมือมะปราง
นี่
สวยงามมาก
ถึงมันจะไม่เป็นหม้อตามที่ตั้งใจไว้ แต่เชื่อว่าความรัก
แต่มันคือกุหลาบ
และกุหลาบจะชนะทุกสิ่ง มันคือคอนเซปต์ของฉัน เธอช่วยดูด้วยฉันมีหัวใจด้วย
<laughs> มีหัวใจ
ความรักมันจะชนะทุกสิ่งฉันบอกแล้ว
พี่แอม
จ้า
หลังจากเราไปปั้นหม้อกันมาเรียบร้อย เราก็ได้หม้อน้อยหอยสังมา
ใช่แล้วเราก็จะรบกวนให้คุณพ่อแล้วก็คุณพี่บุญเรืองแล้วก็คุณพี่น้อย
แล้วก็คุณพี่น้อย ใช่
รบกวนช่วยสอนเกี่ยวกับการวาดลวดลาย
ใช่
พี่บุญเรืองแอมทำยังไง
ค่ะ
ทำไมพ่อทำง่ายจัง
มันก็ไม่ตรงสักทีอะครับลายอะ
ค่ะ ค่ะถ้าอยากให้ตรงเราจะมีเทคนิคนิดหน่อยนะคะคือน้องเอาส้นเท้าขึ้นมาค่ะเอาส้นเท้าขึ้นมาค่ะ
ครับ อ๋อขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เอาส้นเท้าขึ้นมาแล้วก็เอาปากไหบัญเชียงนะคะเอาสวมที่ไอ้ส้นเท้าแล้วเราก็เวลาเขียนแล้วก็ตั้งผู้กันไว้ค่ะตั้งผู้กันเลยค่ะตั้งผู้กัน
อ่ะเอาส้นเท้าขึ้นมา เอาปากไห อย่างนี้ อ๋อเอาผู้กันตั้งนิ่งๆ
ใช่ค่ะแล้วแล้วก็จะหมุนหม้อเนี่ยค่ะแล้วมันก็จะเป็นเส้นแล้วมันจะคมแล้วจะเป็นวงกลมสวยค่ะ
อ๋อ อ๋อ การที่ทำให้เส้นคมเนี่ยมันค่อนข้างยากอะครับยังไงเดี๋ยวแอมขออนุญาตไปฝึกต่อที่บ้านแล้วกัน
ถ้าน้องแอมจะไปฝึกที่บ้าน
ครับ
ก็สามารถที่จะใช้สีน้ำที่อยู่ตามบ้านที่นักเรียนเขาวาดสามารถที่จะไปวาดได้เพราะตัวนี้เราก็ล้างด้วยน้ำออกได้
อ่าฮะอ่าฮะ ได้
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมต่อไปดีกว่าขอบคุ
ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ณนะนะพี่พี่พ่อพ่อทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
นะคะ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ตราหมอเสง เรื่องสมุนไพรยกให้หมอเสง
คุณตู่บอกว่าให้เราเดินตามซอยถนนตามหมู่บ้านเนี้ย
จ้ะ จ้ะ
เขาบอกว่ามันจะมีแบบตามเนินต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมจริงอันเนี้ยเรื่องจริงเลยดูพี่แอมดูสิเห็นไหมสถานที่นะคือแบบสูงต่ำสูงต่ำแบบเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเออ
อืม เยอะอะเผลอๆที่เราเหยียบอยู่เนี่ยไม่รู้ว่ากี่โครงกระดูกแล้วว่า
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่แอมเพราะว่าเรามาศึกษาหาความรู้เราไม่ได้มาลบหลู่เขา
อือฮึอือฮึ
อืมมาถึงบ้านเชียงอ่ะพี่แอมเราต้องเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวพวนแท
เออ ใช่ใช่พี่เห็นชาวไทยพวนบ้านแต่ละหลังนี่ดูสวยงามดีเนาะ
้ๆใช่แต่มีหลังหนึ่งเขาอนุรักษ์เอาไว้เขาจะให้ข้อมูลกับเราเรื่องบ้านเรื่องวิถีชีวิตอะไรต่างๆเราไปดูกันไหม
อ่าฮะ เอองั้นเราไปทักทายคุณแม่ดีกว่า
ป่ะคุณแม่คงรอแล้วแหละ
นี่ไงแม่แดงสวัสดีครับ
แม่แดงค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณยายสวัสดีครับ
คุณยายสวัสดีค่ะ
สบายดีนะครับ
สวัสดีนะคะสวัสดี
ป่ะเรามา คุยกันนิดนึงดีกว่า
เออมีคำถามเยอะแยะอยากถามแม่แดงกับคุณยายมากเลย
ใช่ นานๆได้มาเยี่ยมหาเนาะ
แม่แดงค่ะมะปางอยากทราบว่าข้างหลังมะปางอะค่ะ
อือหือ
เป็นบ้านทรงไทยสวยมากนี่คือบ้านทรงไทยแท้ๆของชาวไทยพวนเลยเหรอ
จ้าเป็นบ้านทรงไทยแท้ๆของ จ้า
อืมเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
จ้า
แล้ววิถีชีวิตของชาวไทยพวนนะคะ
ใช่
จ้า
กิจกรรมประจำวันเขามีกิจกรรมอะไรต้องทำบ้างคะวันวันหนึ่ง
เออใช่
ก็ทำทอผ้าเนาะแม่เนาะ
อ๋อ
อ่า
ผ้าย้อมคาม
ครับ
สีธรรมชาติ
อ๋อสีคราม
อ๋อเริ่มอยากรู้แล้วแหละว่าเขาทอผ้าแล้วเขาก็
ใช่ มีการย้อมสีการอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยรบกวน
ทำขั้นตอนยังไงเออ
จ้า
พาแอมกับมะปรางไปชมหน่อยได้ไหมครับ
จ้า
โอเค
อ่ะคุณยายนำเลย
จ้า
อันนี้คืออะไรนะคะคุณแม่
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นกี่พื้นเมือง
เก
กี่พื้นเมืองอะไรคือ
จ้ะ
ตัวไหนคือกี่อะคะ
ตัวทั้งหมดนี่แหละเรียกกี่กี่พื้น
ตัวนี้แหละจ้ะ อ๋อคือไม้นี่คือกี่ใช่
อ่าฮะ
จ้ะอันอันนี้อันนี้เป็นกี่พื้นเมือง
ไหมคะ จ้ะคุณยายสวัสดีค่ะขออนุญาตนั่งนะคะ
ฮัลโหล Where you from? อ๋อคนไทยคนไทย
คนไท
คนไ
คนไทย
ย
ทย
อันนี้
ชาวไทยพวน
ชื่อคุณยายอะไรคะ
ยายทองปลิว
คุณยายทองเปรียว
อ๋อคุณยายทองปลิวน่ารักเชียวยิ้มหวานจ้ะ ยังสาวอยู่เลยปานน้ำนมยังไม่ขึ้นเลย
อันนี้อันอันนี้ก็เป็นทอผ้าสบายเหมือนกันนะลูก
ผ้าส
อ๋อ
ขอโทษนะลูกนะ
บาย ตัวนี้ใช่ไหมคะแล้วนี่เขาเรียกลายอะไรอะคะคุณแม่คะ
ครับ อือหือ
โอ้อันนี้เป็นลายเป็นลายทางธรรมดาแต่เป็นแต่เป็นผ้าย้อมคาม
ลายทางธรรมดา ผ้าย้อมคราม
ย้อมด้วยสีธรรมชาติมี
พี่แอมมาบางอยากรู้ว่าเขาย้อมมายังไงอะ
จ้ะ
เดี๋ยวถามยายปิวนิดนึง ยายปิวหนึ่งผืนเนี่ยใช้เวลากี่วัน
หนึ่งวัน
หนึ่งวันเก่งอะ
หนึ่งวัน แล้วหมดหมากไปเยอะไหม
สอง
สอง <laughs> ยายปิวเคยออกทีวีไหมเคยออกทีวีไหม
เคยออกทีวีไหมคะ
บอกเคยออกแต่ตู้เย็นด้วย เคยออกแต่ตู้เย็นไม่เคยออกทีวี
อ่า
ยายปิวมีแฟนยัง เดี๋ยวติดต่อให้เอาไหม
ขอบคุณคุณยายค่ะ
ขอบคุณครับ
ผ้าสวยมาก
ได้
จ้า ป้าลูก
ยายน่ารักนะ
ไปดูทางย้อมคามด้วยสี
อ๋อ
อ๋อ
ธรรมชาติ
มีวิธีการย้อมคามพี่แอมปะปะปะ
อ่าฮะ คุณพ่อสวัสดีครับเชิญด้านนี้ก่อน
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
คุณพ่อเชิญด้านนี้ก่อนเลยครับ
คุณพ่อกำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
กำลังหวีด้ายเส้นยืน
หวีด้ายเส้นยืน
อือฮึ อ๋อ
ก็จะไปเข้ากี่ใหม่
อ๋อ
ครับคือห้องนี้นี่คือจะมีในส่วนของครามด้วยแล้วก็มีการ
จ้า
หวีด้ายเส้นยืน
หวี
อ๋อครับ
มะปางอยากรู้เรื่องครามก่อนครามเนี่ย
เออใช่
ก็ก็มีหม้อคราม
ว่าเขาต้องทำยังไงอะคะหม้อครามคือ
อืม โทษนะฮะ
เปิดขอเปิดพี่แอมขอดูหน่อย
ต้องไปเปิดถนนก็ได้ลูก
อันนี้คือการหมักเหรอครับ
การหมักค่ะย้อมได้เลยก็ย้อมได้ลูก
อ๋อ คือหมักไว้กี่วันนะคะคุณแม่
นี่
โอ้ยหมักมันเป็นมันนานแล้วลูก
อ่าฮะ
นานจ้ะ
ก็คือสี
อุ้ยหมักเป็นเดือนเลยเหรอคะคุณพ่อ
สีที่มาจากธรรมชาติ
เป็นเดือนเป็นปีเลยจ้ะ
คะ อุ้ย คุณผู้ชมจ๋ากว่าจะได้เป็นชุดแบบนี้สักหนึ่งชุดนี่
จ้า
หมักนานมาก
มาเห็นอย่างนี้แล้วแบบว่าอยากจะ
อ๋ออ๋ออ๋อจริงจริงจริงเราไปเรารู้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วว่ากว่าจะได้ไหมมาเป็นยังไงเราลองไปหัดทอกันไหม
อ๋อ ใช่ ใช่ อ่าฮะอ่า
จ้า
คุณแม่ค่ะมาปางกับพี่แอมอยากลองหัดทอแล้ว
ฮะ
จ้า
รบกวนช่วยคุณแม่สอนนิดนึงได้ไหมเอ่ย
จ้าจ้าจ้า
โอเคพี่แอมไป
ยังไงก่อนไปขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่น้องมะปรางเดี๋ยวเรามาดูยายปิวนะว่ายายปิวเขาจะทำยังไง
จ้ะ มาฟังอยู่นี่
อ้าว ไม่ใช่ก็นึกว่าเออมะปรางทำไมเป็นแบบนี้ <laughs> ถึงไหนแล้วคะตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็หัดทอผ้าไงพี่แอม
คุณแม่ช่วยสอนน้องหน่อยครับ
เออก็ทำยังไงคุณแม่คุณแม่แดงค่ะหนูทำถูกไหม
ถูกค่ะถูกค่ะ
แล้วทำขั้นตอนขั้นตอนการทอมีอะไรบ้าง
อ่าฮะ
อ่านี่ค่ะลูกอ่ะสอดเข้าไปเลย
คะคุณแม่
มะปรางความสนุกยังไม่จบเลยแต่เวลาสิหมดแล้วว่าเวลารายการนะ
จ๋า ใช่แล้วพี่แอมที่นี่นะมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะแยะเลยอะแต่ก่อนเราจะจากผู้ชมไปนะคะอยากให้แม่แดงฝากอะไรถึงคุณผู้ชมของเรานิดนึงว่าบ้านเชียงเนี่ยมีอะไรโดดเด่นอยากฝากอะไรเกี่ยวกับผู้ชมบ้างคะฝากได้เลย
ใช่ ครับ อ่า
จ้า ก็ให้มาเที่ยวบ้านเชียงค่ะเที่ยวพิพิธภัณฑ์เที่ยวดูหม้อลายเขียนสีแล้วก็อ่าเที่ยวดูอ่าปั้นหม้อ
อ่าฮะ อืม
แล้วก็มีจักสานกลุ่มอาชีพแล้วก็มีทอผ้า
อืม อื
ที่เป็นกลุ่มอาชีพของบ้านเชียงจ้า
ม ค่ะ
confirm เพราะว่าแต่ละคนน่ารักมากน่ามาเที่ย่ว
ใช ชาวบ้านเชียงน่ารักมากคือแบบหน้าตายิ้มแย้มต้อนรับใจดีทุกคนอ่ะนะแต่วันนี้เวลาเราหมดแล้ว
อ่ะฮะ
จ้า
ติดตามชมรายการไฮโซเซาะกราวได้ใหม่
สัปดาห์หน้านะจ๊ะส่วนเรา
จ้า
สองคนลาไปแล
สำหรับวันนี้นะคร้ับ
วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ทำไมฟันไม่ขึ้นสักทีอ่ะ